สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 3 ซึ่งก็เป็นนัดที่ 3 นะครับ เวลา 16นาฬิกา10 นาทีออสเตรเลียจะพบกับจีน เวลา 21นาฬิกาจอร์แดนจะพบกับเกาหลีใต้ อุซเบกิสถานจะพบอิหร่าน เวลา 23นาฬิกากาตาร์จะพบคีร์กิสถาน โอมานจะพบคูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะพบเกาหลีเหนือ บาห์เรนจะพบอินโดนีเซีย เวลาตี 1ซาอุดิอาระเบียจะพบกับญี่ปุ่น และอิรักจะพบกับปาเลสไตน์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 23นาฬิกามอลโดวาจะพบอันดอร่า ลัตเวียจะพบนอร์ทมาซิโดเนีย เวลาตี 1:45 อังกฤษจะพบกรีซ ยิบรอลตาร์จะพบซานมาริโน ฟินแลนด์จะพบไอร์แลนด์ ออสเตรียจะพบคาซัคสถาน อิสราเอลจะพบฝรั่งเศส นอร์เวย์จะพบสโลวีเนีย หมู่เกาะแฟโรจะพบอาร์เมเนีย และอิตาลีจะพบกับเบลเยียม โปรแกรมฟุตบอลยูโร U21 ในคืนนี้ก็เป็นรอบคัดเลือก เวลา 22นาฬิกาไอซ์แลนด์จะพบลิทัวเนีย เวลา 23นาฬิกาเอสโตเนียจะพบอิสราเอล สวีเดนจะพบจอร์เจีย เวลาตี 1ฮังการีจะพบมอลตา และสเปนจะพบคาซัคสถาน โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพในคืนนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่ 3 เวลา 20นาฬิกานามิเบียจะพบซิมบับเว เวลา 23นาฬิกาหมู่เกาะเคปเวิร์ดจะพบบอตสวานา สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกจะพบแทนซาเนีย กานาจะพบซูดาน เวลาตี 2บูกินาฟาโซจะพบบุรุนดี และแอลจีเรียจะพบโตโก และโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ก็จะแข่งขันกันในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ 8 เวลาตี 3โบลิเวียจะพบโคลอมเบีย เวลาตี 4เอกวาดอร์จะพบปารากวัย เวเนซุเอลาจะพบกับอาร์เจนตินา และเวลา7โมงเช้าชิลีก็จะพบกับบราซิลนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ